เราก็มาดูต่อนะครับในส่วนของการตกแต่ง นะครับ ก็คืออย่างข้างบนนี้ก็จะดูเป็นแบบว่าเป็นแค่ขีดดำๆตอนแรกที่ทำไว้ก็เดี๋ยวเราลบทิ้งไปก่อนนะครับ เราก็จะทำเป็นเหมือนกับเป็น ห่วงเหล็กที่ใช้ดึงนะครับ แล้วก็ทำ ง่ายๆนะครับ เราใช้วิธีการวาดรูปวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขยายเข้าไปดูใกล้นะครับ เราวาดรูปวงกลมขึ้นมาหนึ่งวง เสร็จแล้วเราก็ ทำการขยายเข้าให้มีขนาดเส้นให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ สักแปดนี่นะครับ แล้วเราก็ Copy ขึ้นมาอีกหนึ่งวงนะครับ โดยการวิธี Copy ของเราจะกด ปุ่มบวกที่คีย์บอร์ดนะครับ กดครั้งหนึ่ง เมื่อเรา Copy ขึ้นมาแล้วให้เราเปลี่ยนเป็นสีขาว เอาลายเป็นสีขาวเห็นไหมครับ แต่มันก็ยังมีขนาดอยู่ที่ สองเนี่ยครับแปด แปด point ก็คือ สองจุดแปด สองจุดแปด มิลอยู่ เราก็เปลี่ยนให้เขาเป็น hairline นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเส้นขาวๆซ้อนอยู่บนเส้นสีดำซึ่งมีขนาดแปด point แต่ตัวนี้จะเป็น hairline นะครับ เมื่อเราได้แล้วเราเปลี่ยนเป็นสีเป็นเขาเนี่ยให้ให้เส้นเป็นสีขาวนะครับ แล้วเราก็ทำการ blend นะครับของ สองเส้นให้ให้ blend เข้าหากันครับ ทำการ blend นะครับ นะพอพอเรากด blend ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเหมือนห่วงเหล็กเลยนะครับ เป็นห่วงเหล็กที่ที่เราจะทำมาเสริมเข้าไปในตัวของ งานเรานะครับ ถ้าเราดูว่ารู้สึกว่ามันเล็กเกินไปเราก็อาจจะขยาย ขยายให้ใหญ่ แต่การขยายลักษณะเนี่ย เส้นมันยังคงไซส์ที่ไซส์เดิมอยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนสมาชิกเปิดตรงนี้นะครับ หรือกด เอฟ สิบสอง ครับ แล้วก็กด Scale with Image นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ การเลื่อนปุ๊บ มันจะใหญ่ขึ้นตาม ตามความใหญ่ของวัตถุเห็นไหมครับ ยิ่งขยายใหญ่ยิ่งใหญ่ คือเส้นที่ที่เล็กๆก็จะ ถูกขยายอัตราส่วนตามการ เคลื่อนที่นะครับ เพราะเราใช้คำว่า scale with image นะครับ นี่แล้วเราก็ก๊อปเก็บไว้ก่อนนะครับก๊อปเก็บไว้ก่อน ทีนี้ถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันยังเล็กไปอยู่ดีอะถึงเราขยาย ขนาดขึ้นมาเราก็ยังดูว่า มันเล็กเกินไปนะครับ เราก็ใช้การ ใช้เพิ่มเพิ่มนะครับ ทีนี้เราจะจับจับไอ้ตัวนี้มันจะจับยากนิดนึงเพราะว่า ตัวเขาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ โอกาสที่เราจะจับ โดนเส้นเนี่ยมันก็จะยากนะครับ แต่ก็ยังจับได้นะครับ ก็คือหมายถึงว่าไอ้เส้นเส้นตรงกลางเนี่ยให้เราเป็น hairline อยู่แล้วนะครับ เราก็ กด กดเครื่องหมายเอ้ยกดเครื่องมือนะครับ เป็นที่จะดูในส่วนของตัวนี้นะครับ ที่เราจับ เราก็เปิดเครื่องมือ Object Manager นะครับ Object Manager นี่ก็คือระบบ Layer นะครับ ที่ที่จะทำให้เรามองเห็นส่วนที่อยู่ตรงข้างหลังนะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถจับได้แล้ว คือ blend group ก็คือทั้งกรุ๊ปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เส้นสีขาวที่อยู่ด้านบน แล้วเส้นตัวนี้ก็เป็นเส้นสีดำที่อยู่ด้านหลังใช่ไหมครับ เราก็ทำการเปลี่ยนเปลี่ยนขนาดของเขาเนี่ยให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องจับ เราลองเปลี่ยนเป็นสีเหลืองก่อนนะครับ อ่า สีเหลืองเปลี่ยนสีเหลือง เดี๋ยวอันนี้มันอยู่ข้างหลัง อันนี้อยู่ข้างหน้านะครับ ผมผมผิดนิดนึงนะตรงนี้แล้วก็ตัวหลังตัวหลังก็เป็นสีดำซึ่งมีขนาดเส้น stroke เอ้ยเส้น outline อยู่ที่ สามจุดแปด นะครับ เราก็ขยายเส้นเขาให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เอาสัก ห้ามิลแล้วกันอ่าเห็นไหมครับ เราก็จะได้วงแหวนที่อ้วนขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นวิธีที่เราจะแก้ไขที่เราทำนะครับ แต่เราจะเวลาที่เราทำเราอาจจะทำตั้งแต่ต้นเลยก็ได้นะครับ ก็คือกำหนดให้ให้เขามีขนาดพอดีกับสิ่งที่เราต้องการ ก็จะไม่ต้องแก้นะครับ แต่ก็แก้ก็ไม่ไม่ใช้เวลานานนะครับ แล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับ ลองลองแบบว่าบีบบีบเข้านะครับ บีบเข้าแล้วดูว่าเส้นวงแหวนของเขาเป็นลักษณะแบบไหนนะ ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่ามันเบี้ยวๆนิดนึงนะครับ ไม่เป็น perspective นะครับ ทีนี้เราก็ลองใหม่ครับ ก็คือเส้นเส้นเนี้ย ถ้าเราดึงออกไปเนี่ยมันก็จะมีการแบบว่าเลื่อนเลื่อนออกไปตามการ blend เพราะว่า blend มันถูกถูกจับไว้อยู่แล้วนะครับ นี่อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะดูเป็นเหมือนกับมันไม่ไม่ตรงแหละ มันก็จะดูเอียงๆนะเรียบร้อยนะครับ เราก็ใช้งานอย่างนี้ได้นะครับ ทีนี้เราจะวาดว่าไอ้ห่วงที่คล้องตรงนี้อีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันจะมีห่วงเฉยๆไม่ได้ มันก็ต้องมีส่วนที่มันเจาะเข้าไปในจุกก๊อกด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็วาดรูปใช้เครื่องมือเบเซียนะครับ วาดแค่นี้นะครับ แล้วเราก็มาแต่งแต่งให้มันเข้ากับตัวของตัวห่วงนะครับ อันนี้ก็เพิ่มโหนดเข้าไปนิดนึง แล้วก็เป็นเหมือนกับการลักษณะมันคล้องอยู่นะครับ แล้วเราก็ลงสีนะครับ โดยการลงสีแบบ Cotton Fill นะครับ แบบดำ เราก็ดูไล่ไล่การไล่โทนนะครับ เขาก็จะไล่จากดำแล้วก็มาหลังนี่ก็ดำนะครับ แล้วก็ใส่เทาเข้าไปตรงกลางลักษณะนี้นะครับ แล้วก็นำเส้นเอาไลน์ออก เราก็จะได้เหมือนกับเป็นห่วงที่ที่มีการแบบว่า เกี่ยวกับตัวห่วงแล้วก็เข้าไปเจาะอยู่ในตัว ของ จุกก๊อกด้วยนะครับ ถ้าเราพิธีพิถีพิถันหน่อยเราก็จะอาจจะทำเงาในช่วงนี้เข้าไปนะครับ วิธีทำเงาก็ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เราวาดเป็นรูป วงรีนะครับแล้วก็ดึงขึ้นนิดนึงแล้วก็เติมใส่ใส่สีดำแล้วก็ทำเส้น ทำเงานะครับโดยการใช้เครื่องมือ Drop Shadow แล้วก็ ทำเป็นแบบ Last Go นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีเงาเป็นสีดำ แล้วก็ เปลี่ยนเป็น normal นี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการแยกนะ arrange แล้วก็ break drop break drop shadow นะครับเอาเฉพาะ ตัวเงามาวาง นะครับมาวางตรง มาวางตรงส่วนที่เป็นข้างหลังของตัวนี้นะครับแล้วก็ order แล้วก็ in front of แล้วก็ชี้ไปที่ตัวมันเห็นไหมครับมันก็จะเป็นเงานิดๆหนึ่งที่ซึ่งแบบว่าเป็นเงาอ่อนๆนะครับ ซึ่งดูไกลๆก็จะไม่เห็นดูใกล้ๆก็จะ เห็นเด่นชัดนะครับ ไอ้พวกที่ที่เป็นแบบว่า จุกก๊อกนี่มันก็จะมีลายของจุกก๊อกที่เป็นแบบ ดวงดวงอย่างนี้เห็นไหมครับมันรูปลักษณะเหมือนกับดำกระดำกระด่างเป็นตัวตัวไปนะครับเราก็ใช้เครื่องมือเนี่ย ใช้ตัวที่เราวาดนี่แหละสีดำเนี่ยปะเข้าไปนะครับแต่มันก็ควรจะ เป็นรูปโค้งตามวัตถุจริงครับก็ เราก็วาดรูปขึ้นมาครับ คือจุดแต่ละอันมันก็จะมีรูปทรงที่ ไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับพอพอเราวาดกลุ่มของจุดได้แล้วใช่ไหมครับเราวาดกลุ่มจุดได้แล้วเราก็นำไอ้ตัว นี้มาชิ้นหนึ่งนะครับนำ เปิด ลองลงเป็นสีดำอย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดปิดเครื่องมือทำใสซะ นะลบทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็นำจากเส้นเอาไลน์ จากนั้นเราก็เอากลุ่มของตัวเนี้ยกลุ่มของตัวเนี้ยปะเข้าไปที่ตัวด้านหน้านี้นะครับก็ ปะลงไปเราคิดว่าประมาณนี้นะครับ อย่าให้มันแบบว่า นี่อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จับทั้งหมดไว้แล้วก็เชื่อมเชื่อมติดกันไปเลยก็ได้นะครับจากนั้นเราก็ทำ envelope นะครับจะให้ envelope เข้าไปที่โค้งของตัวนี้นะครับ envelope จับตัวไว้ก่อน envelope เลือกดูดแล้วก็ ตัวนี้แล้ว enter อ่าเห็นไหมครับไอตัวที่เราจับมันก็จะเหมือนกับว่า ทำโค้งเข้ากับไปที่ส่วนของ ตัววัตถุเลยเราก็นำไปปะที่ ที่ตรงส่วนของขวดครับมันก็จะมีลักษณะแบบว่าเข้าโค้งไปนะครับเราบีบขึ้นนิดนึงไม่เป็นไรนะครับบีบขึ้นแล้วก็ เราก็ดูตัวนี้ไอตัวที่อยู่ตรงช่วงนี้เราไม่เอาทิ้งเราลบทิ้งไปนะครับ ใช้เครื่องมือ eraser นะครับ แล้วก็เปลี่ยนปากกาให้ให้หัวยางลบให้ใหญ่หน่อยสัก สิบก็ได้นะครับเราอันนี้มันจับไปแล้วนะครับ ถูก select ไว้แล้ว แล้วก็ ลบ อ่าลบไปตัวนี้ทิ้งไปทิ้งไป เท่านี้นะครับ เราก็จะได้ตัวที่เป็นลายปุปะของจุกก๊อกนะครับ แล้วก็ ทำใสนะครับ อย่าให้มัน เข้มถูกครับ อืมให้มันแบบว่าจางๆไปนะครับ นะครับ ปรับเปอร์เซ็นต์ให้มันเล็กน้อยลงไปอีกนะครับ หรืออาจจะแบบว่า พอเปอร์เซ็นต์ของความใสมันน้อยลงมันก็จะดูเหมือนกับเป็นเนื้อของมัน แล้วก็ปรับนิดนึงแล้วก็ กดปึ๊บ นี่มันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นมิติเข้าไป แล้วก็ปรับความใสให้เพิ่มขึ้นอีก ชิ้นหนึ่งปรับให้ใสเพิ่มขึ้นอีก อืม สถานีนะครับ ถ้าเราโอเคอย่างนี้เราก็มาดู ว่าเอออย่างนี้มันใช้ได้เราก็เอาเอาอย่างนี้เลย ถ้าใช้ไม่ได้เราก็ปรับแต่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ลองทำลองทำดูนะครับ อาจจะเปลี่ยนแบบว่าเฮ้ยสีมันเด่นชัดเกินไปเราอาจจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวจับต้องจับให้ถูกนะครับ จับโดนจุกก๊อก จากตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะหรือเปลี่ยนเป็นสี น้ำตาลอ่อนลงอีกนะครับ อย่างเงี้ยเราค่อยๆปรับแต่งไปแล้วเราก็จะ มองเห็นความ ความแตกต่างของ งานนะครับ แค่นี้นะครับ ตรงนี้เป็นจุกจุกตรงนี้เป็นจุกก๊อกนะครับ แล้วก็เพิ่มห่วงเหล็กนะครับ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของเงา เงาเนี่ยมันก็จะเป็นการเบลนวัตถุสองอันเข้าหากันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ก็มีสอนไว้เหมือนกันเรื่องเรื่องการเบนเงานะครับ เราก็ทำวงกลมขึ้นมาหนึ่งก่อนแล้วเราก็ลงเป็นสีขาวนะครับ แล้วเราทำการย่อลงขณะย่อให้เรากด ชิปค้างไว้นะครับ มันก็จะรักษาศูนย์กลางคลิกขวาเมาส์บวกนะครับ แล้วเราลงเป็นสีดำ แล้วเราทำการเบลนสอง วงกลมสองอันเข้าหากันนะครับเบลน อืมเห็นไหมครับ เมื่อเบลนปุ๊บเราเส้นเอาไหลออก จะเห็นเป็น มิติของเงาที่ ที่แบบว่า จากเข้มไปหาอ่อน ซึ่งเราจะปรับปรุงได้นะครับ โดยการแบบว่า เลื่อนเข้าเข้ามาอย่างลักษณะนี้นะครับ จะเป็นแบบ เหมือนกับตัว วงกลมแล้วก็มีเงาเห็นไหมครับ มีเงาที่มัน ทอดลงไป แต่ตัวนี้เป็นเหมือนแก้วใสแล้วก็เงาที่ทอดลงไปนี่ก็จะปีสลับกันนะครับ ก็คือ มันจะเป็นสีฟ้าๆแล้วก็ไล่ไปหาสีขาวข้างนอกนะครับ ใช้ใช้ตัวนี้นะครับ ตัว blend นี้เนี่ยเราก็อันดับแรกก็อาจจะดูดสีไว้ก่อน ดูดสีเพื่อที่จะ เอาสีของตัว ตรงนี้เพื่อนสมาชิกจะเห็นว่ามันจะมีเขียนว่า มีปุ่มที่ที่ให้เรากดได้นะครับ แล้วเราก็กด Customize นะครับ มันจะเข้าสู่ Option Color Palette นะครับ แล้วก็กำหนดแถว row เนี่ยให้แถวแนวตั้งให้เพิ่มเป็นสาม สามช่องนะครับ สามช่องนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ดูดสีเข้ามาแล้วก็ยกมาวาง อ่า เราก็จะได้สีตัวตัวขอบนะครับ เราก็เอาเอาไอ้ตัวเนี้ยมามาตั้งเป็นสีขอบนะครับ เวลาเราจับนี่ก็ถ้าเราจับได้ก็จับเลย จับไม่ได้เราเปิดตัว Color Manager ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาจับตรงนี้นะครับ มันก็จะสะดวกกว่านะครับ จากนั้นเราก็ลงสีฟ้า อ่า อย่างนี้เสร็จแล้วก็ตรงกลางนี่ลงเป็นสีขาว เห็นไหมครับ มันจะเหมือนกับตัวที่ แสงที่ส่องผ่าน ขวดแก้ว แล้วก็ตรงกลางสายขอบเป็น สีออกขุ่นๆนะครับ ทีนี้เรา เราต้องทำใสอีกนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยขอบมันจะคม เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับว่ามันจะคมมาก เราก็ ใช้คำสั่งใสเข้าไปอีกทีหนึ่ง อืม พอพอคำสั่งใสแล้วเราก็ปรับปรับตำแหน่งให้เขาใสมากๆ อาจจะใสถึงศูนย์เลย ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ใช่ไหมครับ แล้วตรงกลางนี้เป็นสีขาวเราก็ทำให้ใสด้วยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ สีมันจะแบบยิ่งยิ่ง ยิ่งดูนวลแล้วก็ฟุ้งไปตามที่ที่เราสามารถจะ ปรับแต่งเสริมเข้าไปได้ด้วยใช่ไหมครับ นี่ผมเอาตัวเก่าออกก่อนนะครับ อ่า แล้วก็เอาตัวนี้เสริมเข้าไป Order to back Order แล้วก็ to back นะครับ back of page ก็ได้ครับ อ่า อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็เข้าไปอยู่ข้างหลัง ข้างหลังแล้ว แล้ว แล้วมีมีก็เงาของหูด้วยที่ที่ทอดตกทอดลงมาใช่ไหมครับ เราก็ใช้ตัวนี้แหละครับ แล้วก็ Copy ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ คลิกขวาบวกนะครับ Copy แล้วก็ย่อเราลง นะแล้วก็ปะเข้าไปลักษณะนี้นะครับ สองด้าน ปรับเล็กลงนิดนึง อืม บี้ลงนิดนึง มันก็จะดูเป็นเหมือนเงาของหูนะครับ ซึ่งจะต้องการ ปรับแต่งอีกอีกนิดนึงก็ได้นะครับ ก็คือให้ให้มัน ใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เลยนะครับ พอใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่อยู่แล้ว เช็คดูก็ได้นะครับ จับจับสีขาวเห็นไหมใส่หกสิบแล้วใส่เป็นร้อยเลย อ่าใส่เป็นร้อยสองอันมันจะไม่มี <laughs> ก็เพิ่มเพิ่มแต่งนิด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 อย่างเงี้ยครับถ้าถ้าต่างต่างคนต่างวัตถุต่างคนต่างใส่สองอันมารวมกัน มันก็จะกลายเป็นมองไม่เห็นอะไรเลย เราก็ต้องให้เนื้อมันนิดนึงก็คือให้เนื้อมันสัก แปดสิบเจ็ดใส่แปดสิบเจ็ดพอนะครับ ไอ้ตัวนี้ไม่มีหลักตายตัวนะครับ เพิ่มสมาชิกก็สามารถจะ ลองแต่งลองทำไปดูว่าถ้ามันไม่เหมือนกันจริงๆเนี่ย เราก็อาจจะต้องใช้วิธีอื่นนะครับอย่างเงี้ย ให้มันจางๆหน่อยนะครับ อืมลักษณะแค่นี้นะครับ เราก็จะได้ตัววัตถุที่มันมีเงา เงาใส แสงส่องผ่านทะลุแก้วมาโดมาโดนตัวนี้นะครับ เราก็เดี๋ยวนำจากหลังให้ order to back อืมเรามาซ้อนไว้ข้างหลังใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นแบบว่าแก้วดูใสแล้วก็มองทะลุเข้าไปมองเห็นเงาซึ่งแสงส่อง ผ่านตัวขวดมากระทบกับพื้นอีกทีหนึ่งซึ่งไอ้ตัวเนี้ยที่เห็นเราเราเห็นเป็นชั้นๆนี่เห็นไหมครับเราก็ทำให้มันเนียนได้โดยการคลิกมันแล้วก็เพิ่ม step ของการ blend ขึ้นไปอีก เห็นไหมครับมันก็จะฟุ้งจนกระทั่งว่ามองมองไม่เห็นละ step ของมันอะ จะจางลงเห็นไหมครับมองซูมไปไกลจางลงแต่การซูมเข้าไปใกล้มันเห็นอยู่แล้วนะครับ แล้วผมเพิ่มเพิ่มจากยี่สิบ step แล้วเพิ่ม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  ในลดแล้ว มันก็จะมีระดับของของการ blend เข้าหากันเพิ่มขึ้นอีกเห็นไหมครับมันก็ดูแล้วก็ เป็นแก้วใสจริงๆแล้วก็มีเงาซึ่งสุก ทอดลงมาอีกทีหนึ่งนะครับฉากหลังเราก็อาจจะ เปลี่ยนเป็นสีให้มันออกแนว เข้ม อ่าเข้มไปหาอ่อนอย่างนี้นะครับ มันก็จะได้ความรู้สึกแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ ลองทำกันดูนะครับไม่ยากแล้วก็เพื่อนสมาชิก ติดขัดตรงไหนก็สามารถสอบถามได้เราก็สามารถจะใช้วิธีว่า พวกการทำทำงานของเราเนี่ยเพิ่มเติมเพิ่มเติมเข้าไปโดยการ แต่งตกแต่งขั้นทีนิดทีนิดความสมจริงมันก็จะเหมือนขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างที่เราเงาตัวนี้มาเนี่ย แต่เงาที่ที่แยกออกมานะมันจะเป็นเงาที่ ที่เล็กนะครับถ้าเราไปขยายมันก็จะแตกมันจะเหมือนกับว่าเป็นพิกเซลนั่นเองนะครับ เราอาจจะใช้วิธีนี้ ใช้ตัวสีดำๆขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับใช้ตรงสีดำแล้วก็ ทำ Drop Shadow แบบกระจายรอบตัวนะครับลงเป็นสี สีเงาเป็นสีดำนะครับแล้วก็ normal นะครับ แล้วก็ทำการแยกออกมา มาเลนแล้วเบรก เบรกเงาออกมานะครับแล้วก็เงามาใช้ Order in front of in front of เงาตัวนี้ทีนึงนะครับ แล้วก็ ยังทำใสแต่แต่ทำใสตัวนี้ใช้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะกลายเป็นเหมือนกับเดี๋ยวลองดูนะครับลอง เห็นไหมครับ มันจะเสียเลย เพราะว่าเงานี้เอามาต้องใช้เลยนะครับ เราก็ใช้วิธีปรับ เงาให้ให้มันอ่อนมากๆนะครับ แล้วก็ปรับปรับปรับระดับความฟุ้งของเงาให้ ให้ฟุ้งมากๆนะครับฟุ้งมากๆแล้วก็ปรับความใสให้จางลง ให้จางลงเยอะๆนะครับจางลงเยอะๆแล้วก็แยกนะครับ อืมแล้วค่อยตัวนี้มาวางทีนึงใช่ไหมครับ อืมเท่านี้นะครับ มันก็จะได้เป็นเงาเหมือนเงาดำๆแต่จางนะครับก็จะให้ความรู้สึกเหมือนกับสมจริงยิ่งขึ้นแล้วก็ ค่อยๆตกแต่งพวก ความคมชัดเปลี่ยนให้ให้มันจางลงหรืออะไรเงี้ยครับค่อยๆแต่งไปมันก็สามารถจะ สร้างงานได้สวยสมจริงยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ลองทำกันดูนะครับแล้วก็ติดขัดตรงไหนเพื่อนสมาชิกติดขัดตรงไหนก็สามารถพิมพ์สอบถามมาได้นะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาเราก็มาเสริมขึ้นอีกนะครับจากตัว ที่เป็นขอบในของตัวสีนะครับแล้วก็คือสามารถจะ ปรับแต่งสีของตัวไหนได้อีกนะครับเป็นเป็นให้มันตรงตรงนี้มันดูสีดำเกินไปเราปรับสีขาวเลยนะครับเห็นไหมครับขวดเงาก็จะ ขึ้นขึ้นมาอีกนะครับ เราจะปรับให้อ่อนลงนะครับอ่าจากนี้ครับแล้วก็ ไปดึงเข้มดึงเข้มตรงไหนก็เลื่อนสีเข้าไปตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ผมเพิ่มเป็นสีขาวยี่นี่อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ดึงเข้มขึ้นไปอีกนิดนึง นะครับตอนนี้เราก็ จะได้เงาหรือดูแบบว่าขาวขึ้นแล้วก็มาจับไล่ระดับตรงนี้ได้นะครับ แล้วเราก็เพิ่มเอฟเฟกต์นิดนึงก็ได้เพิ่มเพิ่มเงาแบบ เงาวิ้งวิ้งนะครับ เดี๋ยวปิด snap ก่อน แล้วก็ใส่เป็นสีขาวนะครับเราเอา snap อะไรออก แล้วก็เพิ่มเพิ่ม อย่างนี้นะครับ แล้วก็ convert to curve แล้วก็ดึงโหนด ดึงโหนดตัวนี้เข้ามา ดึงโหนดเว้นโหนกนั่นเองนะครับเห็นไหมเราก็จะได้เป็น เงาเหมือน ตัว reflect แบบวิงวิงนะครับขึ้นมาใส่ในตัวของ reflect ที่ ที่ สว่างสว่างของตัววัตถุอย่างนี้นะครับก็เท่ากับว่าเราจะได้แบบ แสงสะท้อนนะครับ ปะเข้าไปอีกทีนึง ครับอันนี้ก็ดู ดูสดใสขึ้นอีกเยอะนะครับสดสดสดขึ้นอีกเยอะครับลองทำดูนะครับแล้วก็ เพิ่มเติมเข้าไปเรื่อยๆก็คือเราอยากจะให้มัน มีอะไรอาจจะแบบว่าแต่งเส้นให้มันคมขึ้นแบบว่าให้เรียบร้อยขึ้นอย่างอย่างเส้นนี้ของผมแต่งมาไม่ค่อยเรียบร้อยเพราะว่าใช้วิธีทำแบบ รีบด่วนรีบด่วนนะครับ เราก็ดึงเข้ามา ให้เข้ามาอยู่ในรูปในรอยนะครับตรงนี้ก็ดึงขึ้นไป อ่ะ สถานนี้ครับเข้ามาแต่งตกแต่งให้มัน เรียบร้อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเงาสะท้อนนี่จะต้องทำตรงนี้ทำมาตรงนี้ละตรงนี้ตรงนี้ใส่ตรงนี้ต้องต้องดำแต่นี้สลับกันนิดนึงนะครับเพราะว่าใช้ใช้วิธีกลับกระจกมาถ้าเรามีเวลาเราก็ไล่ทำให้มัน สวยๆนะครับ เพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับสนุกดีนะครับ